สวัสดีครับ ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล การคิดวนไปวนมา มันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมนี้ ทั้งกับทุกคน ทุกเพศ และทุกวัยครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะเอาวิธีหนึ่งมาเล่าให้เราฟังนะครับ เพราะมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะได้ผล แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างชะงัดทันที แล้วถ้าฝึกจนเก่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ อย่างในชีวิตของเราเลย นั่นก็คือวิธี grounding ครับ มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนลองคิดไว้ว่า เวลาที่เรามีปัญหาอะไรหนักอกหนักใจ คิดไม่ตกเครียด คิดวนไปวนมา เราแก้ไขด้วยวิธีอะไร ลองแบ่งปันกันหน่อยครับ แล้วก็ลองเล่าให้ผมฟังว่ามันแก้ไขแล้วได้ผลแค่ไหนนะฮะ ทีนี้วิธี grounding ที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้มันไม่ได้ได้ผลแค่เรื่องของความเครียด วิตกกังวล การคิดวนไปวนมาเท่านั้นนะครับ แต่มันยังสามารถใช้ในกรณีที่เราประหม่าตื่นเต้น ก่อนเราจะขึ้นเวทีไปพูด ก่อนเราจะต้องแข่งขันอะไรสักอย่าง ก่อนเราจะเข้าห้องสอบ ก่อนเราจะต้องไป present งานให้กับลูกค้าให้กับเจ้านาย ใช้ในภาวะนี้ได้ แล้วไม่หมดแค่นั้นครับ มันยังคงมีประโยชน์ในกรณีที่เรามีความอยากจะทำอะไรมากๆ แต่ว่าเราต้องการจะเลิกความอยากนั้น ยกตัวอย่างเช่น เราอยากช้อปปิ้งออนไลน์ เห็นไม่ได้เลย ของมันเซลล์ของลดราคาของน่ารัก เราต้องรีบกดละนะครับ เราอยากจะเลิกพฤติกรรมนี้ แต่มันเลิกไม่ได้เพราะมันอยาก บางคนครับ อยากจะลดน้ำหนัก แต่พอเห็นเค้ก เห็นชาไข่มุก อยากกินทันที มันห้ามไม่ได้ แก้ยังไงนะครับ บางคนเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่า obsessive compulsive disorder นะครับ หรือ OCD ย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมาอยู่นั่นแหละนะฮะ มันเป็นโรคที่ต้องใช้ยาร่วมด้วยในการรักษา แต่มันก็มีวิธีบางอย่างที่เราอาจจะสามารถทำได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือ grounding บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการพยายามจะเลิกยาเสพติด เลิกบุหรี่ไฟฟ้า เลิกกัญชา กระท่อม หรือยาต่างๆที่มันไม่ดีต่อร่างกายของเรา แต่ว่าเราเลิกไม่ได้เพราะว่าสมองเรามันติดไปแล้ว แต่มันก็มีวิธีครับ ซึ่งวิธีนั้นก็คือ grounding เดี๋ยววันนี้เราจะลงรายละเอียดกันลึกๆไปเลยนะครับ แถมวิธีนี้เนี่ยนะครับ มันยังใช้ในกรณีที่เรามีโรคบางอย่าง เช่น โรคแพนิคนะครับผมก็เคยเล่าไปไม่นานนี้เองใช่ไหมครับว่าแพนิคเนี่ยอาการเป็นยังไงนะครับ คือคนที่เป็นเนี่ยจะเหมือนจะเป็นจะตายเลย หายใจไม่ออก ใจสั่นนะครับ เหมือนจะสำลักนะครับ แล้วภาพเนี่ยมันค่อยๆมืดลงนะครับ บางคนมือสั่น ตัวแข็งไปเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ยแพนิค บางคนมี PTSD Post Traumatic Stress Disorder มีอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยแวบเข้ามาในหัวเราตลอดนะฮะ grounding ก็สามารถช่วยได้ ทีนี้ grounding คืออะไร หลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่า grounding แต่ว่าอาจจะเป็นบริบทที่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ มันจะมีวิธี grounding อย่างหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือการถอดรองเท้าแล้วไปยืนบนพื้นที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า เป็นทราย เป็นพื้นหิน พื้นดินต่างๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะเป็นการถ่ายเทประจุให้กับโลกใบนี้ แล้วก็ปรับประจุของร่างกายทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคภัย อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่มีหลักฐานใดๆทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนเลยแม้แต่น้อย แล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้ด้วย อย่างไรก็ตามถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราสามารถที่จะทำได้ อย่างน้อยๆมันก็อาจจะทำให้ใจเราสงบในเวลาที่เราทำก็ได้นะครับ แต่ grounding ที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ย มันจะเป็นวิธีที่ทำให้สมองของเรานะครับ มันเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่กังวลน่ะ เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเรา เป็นสิ่งที่เราจะโฟกัสในปัจจุบันตอนนี้ในขณะนี้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะครับทำให้เราไม่ไปมีหัวสมองไปคิดเรื่องอื่นที่มัน เป็นปัญหากับเรานะครับ และถ้าฝึกร่วมกับของบางอย่าง ซึ่งวันนี้ผมจะพูด มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยนะครับ ใจเย็นลงนะครับ แล้วก็จะไม่ตื่นตกใจมากจนเกินไปเวลาเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะ ทีนี้วิธี grounding เนี่ย ต้องบอกว่ามันเริ่มจากอะไรก่อนดีกว่านะครับ ข้อแรก มันเป็นวิธีที่เราจะใช้ประสาทสัมผัสของเราในการดึงทุกอย่าง มาไว้ ใต้การควบคุมนะครับ เป้าหมายของการทำทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เพื่อลบล้างความวิตกกังวลให้หายเกลี้ยง ไม่กลัวไม่ประมาทไม่อยาก คือไม่ใช่การลบของพวกนี้ให้หายไป แต่เป็นการลดความรุนแรง นะครับ และเป็นการทำให้เรา สามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น นี่คือเป้าหมาย นะครับ เป้าหมาย วิธีที่1ก็คือการใช้ grounding แบบ 5 4 3 2 1 มันคืออะไร สมมุติว่าเราเริ่มมีอาการประหม่าแล้วเราเครียดมากตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดีเครียด หรือบางคน มันแพนิคขึ้นมา มัน หายใจอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นจะตาย ทำยังไงดี หยุดก่อน คิดในหัวนะครับ 5 คือเราขอให้มองของที่อยู่รอบๆตัวเรา 5 อย่างแล้วเรียกชื่อมันออกมานะ เช่น เราเห็นปากกา เราเห็นต้นไม้ เราเห็นเพดาน เราเห็นโทรทัศน์ เราเห็นโทรศัพท์มือถือ 5 อย่างแล้วนะครับ อันนี้เป็นการใช้ประสาทสัมผัสทางสายตาในการดึงทุกอย่างมาอยู่ในการควบคุมของเรา 5 แล้วนะ 4 สัมผัส 4 อย่างนะครับสัมผัสอะไรบ้างเช่นตรงนี้สัมผัสโซฟาพื้นผิวสัมผัสมันเป็นยังไงนะครับลื่นๆนะครับเป็นการสัมผัสนะสัมผัสปากกา ลิ้มรสสัมผัสที่มือมันเป็นแบบนี้ สัมผัสพรมใต้เท้า หรือว่าเราจะใช้มือในการสัมผัสก็ได้สัมผัสกล่องนะครับอีกอันนึงก็สัมผัสผลไม้ที่อยู่ข้างๆอย่างนี้เป็นต้น จากนั้น พอผ่าน4ไปแล้วก็เป็น3ให้เราเงี่ยหูฟังเสียงทั้งหมด3เสียงอะไรก็ได้ อาจจะเป็นเสียงรถวิ่งผ่าน เสียงแอร์ในห้อง เสียงตู้เย็นทำงาน หรือเสียงคนรอบข้างเขาคุยอะไรกันนี่3แล้วนะครับ2พยายามดมกลิ่น2กลิ่นแยกให้ได้ว่าแถวนั้นมันมีกลิ่น2กลิ่นอยู่ตรงไหนบ้าง นี่อาจจะเป็นกลิ่นสบู่อ่อนๆอันนี้เป็นกลิ่นกาแฟ นี่เป็นกลิ่นแชมพูอาบน้ำของเราที่ถ้าเราไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้กลิ่น และสุดท้าย1ลิ้มรสอะไรสักอย่างที่อยู่ในปากเราตอนนี้ อาจจะเป็นขนมเมื่อกี้ที่กินไหมนะครับเป็นรสชาหรือบางคนไม่มีรสอะไรอยู่ในปากเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้กินอะไรก็ลองคิดมันมีรสจืดๆในปากเรานะมีน้ำลายอยู่ในปากเรานี่ แล้วรู้อะไรไหมครับว่าการทำแบบนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถดึงความคิดที่ฟุ้งซ่านของเราเนี่ยกลับมาอยู่ในโฟกัสที่เราสามารถควบคุมได้เต็มที่ นะครับแล้วบางคนจะถามว่าเอาแล้วทำไมเราไม่เริ่มจากรับรส5รสได้กลิ่น5กลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมมันต้องเป็นการมองเห็น5แล้วสัมผัส4ได้ยิน3นะครับแล้วก็ได้กลิ่น2 1คือการลิ้มรส เพราะว่ามันจะหายากขึ้นตามลำดับการมองเห็นเนี่ยมันเห็นได้ง่ายใช่ไหมครับการสัมผัสก็จะน้อยลงเพราะว่าสัมผัสเนี่ยมันอยู่ต้องใกล้ตัวถ้ามองเห็นเนี่ยมันมองได้ไกลมันสามารถเลือกสิ่งต่างๆได้ไกลขึ้นถูกไหมครับการได้ยินเนี่ยเสียงก็อาจจะหายากขึ้นมากับของกว่าการมองเห็นเพราะมันจะต้องใช้สมาธิสูงขึ้นซึ่งมันจะเป็นการค่อยๆดึงนะครับให้เราเข้ามาอยู่กับตัวเองมากขึ้น นะการได้กลิ่นที่เราต้องเอา2กลิ่นกลิ่นนี้มันหายากกว่าการได้ยินนะฮะมันก็เลยทำให้เราโฟกัสและสุดท้าย1คือการรับรสยากที่สุดเพราะบางทีประสาทการรับรสมันไม่รู้รับรสอะไรไม่ได้กินอะไรมานะครับ แบบนี้แหละมันก็จะเริ่มจากง่ายไปยากเริ่มจากดึงสมาธิเข้ามาทีละน้อยแล้วก็เสริมสมาธิให้เรามากขึ้นมากขึ้นนะครับพอเราทำได้แบบนี้มันจะเป็นการดึงความสนใจจากความเครียดความกลัวที่มันถือกำเนิดขึ้นมาในสมองของเราเนี่ย ให้เราไปสนใจในสิ่งที่เราควบคุมได้แทน นะครับให้เรา สามารถเข้าใจได้ว่าตอนนี้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันมีแค่ตัวเรา แล้วหลังจากเราทำ grounding 5 4 3 2 1 เสร็จ ให้เราบอกกับตัวเองว่าตอนนี้ เราอยู่ที่ไหน เราปลอดภัย อย่างตอนนี้ ผมนั่งอยู่ในห้องของตัวเองที่คอนโด ผมรู้สึกปลอดภัย บอกตัวเองอย่างนี้นะครับมันจะเป็นการดึงทุกอย่างมาอยู่กับปัจจุบัน จากที่สมองฟุ้งเฟ้อมันก็จะเล็กลงมาเหลือปัจจุบันได้ แต่แค่นี้ยังไม่จบครับ เราจะไม่จบแค่ grounding แบบนี้ อันต่อมาคือเราจะ ฝึกอย่างอื่นด้วยนะครับนั่นก็คือฝึกเรื่องของการหายใจ บางคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินว่าเครียดหายใจลึกๆนะครับแต่ผมอยากจะให้คุณโฟกัสอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หายใจลึกๆผมอยากจะให้คุณหายใจออกยาวๆโฟกัสตรงนี้ ถามว่าทำไม เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเวลาเครียดมากๆหรือเวลา panic ตกใจมากๆนะครับมันจะมีลักษณะอาการอันหนึ่งที่เรียกว่า hyperventilation หรือหายใจแบบนี้ นะครับแล้วพอทำแบบนั้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ ร่างกายของเราเป็นด่างนะครับพอมันเป็นด่างปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ สมองของเรานะครับตรงบริเวณนั้นน่ะหลอดเลือดของเราจะ หดตัว พอหดตัวปุ๊บเลือดเลี้ยงสมองไม่พอเราจะเริ่มมีรู้สึกวิงวิงมึนๆลอยๆมือชาเท้าชาละนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราบอกให้คนแบบนี้ที่มีอาการ hyperventilation เนี่ยหายใจลึกๆเป็นยังไงครับ ยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาหันมาสนใจการหายใจออกให้ยาวๆประมาณ8วินาที นะครับคุณจะหายใจยังไงก็ได้แต่ขอออกยาวๆ8วินาที หรือบางคนถ้ากลั้นหายใจไหวลองกลั้นดูสิครับมันสามารถช่วยได้ดีมากเลยแหละนะครับดังนั้นเราไม่ต้องโฟกัสที่การหายใจเข้าแต่ให้เราโฟกัสที่การหายใจออกครับ เนี่ย และที่สำคัญครับถ้าเราอยากจะควบคุมการหายใจเข้าด้วยมันมีวิธีหนึ่งที่เรียกว่า physiological sigh นะครับแบบนี้ ตอนหายใจเข้าเนี่ยหายใจสั้นๆ2จังหวะ แล้วออกยาวๆ นับ1ถึง8หรือยาวกว่านั้นก็ได้ ถ้าใครกลั้นได้กลั้น อันนี้ทำต่อจาก grounding และสุดท้ายครับหลังจากนั้นเราจะมีการควบคุมร่างกายของเราด้วยการค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เฮ้ยทำยังไง ไม่รู้ทำยังไงกล้ามเนื้อของเรามันแข็งเกร็งอยู่หรือเปล่าหรือมันเกร็งเราก็ไม่รู้ทำไงล่ะ เราจะเกร็งกล้ามเนื้อเลยครับ จะเริ่มยังไงดี เริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับไหล่เนี่ยง่ายสุดเรายักไหล่ขึ้นมาพยายามเอาให้มันสูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ยักเต็มที่แล้วเกร็งไว้นะครับนับ1ถึง5หรือ10ก็ได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากนั้นเราปล่อยพร้อมปล่อยลมหายใจยาวๆ อย่างนี้มันจะรู้สึกผ่อนคลายตรงบริเวณนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราลองเปลี่ยนบริเวณที่มาเป็นที่มือกำให้แน่นที่สุดเบ่งกล้ามเลย ให้อย่างเงี้ยแข็งเกร็งแล้วก็นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อยพร้อมกับหายใจออก หลังจากนั้นเราลองเกร็งกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆนะครับหน้าอกหลังท้องขาพร้อมกับการระบายลมหายใจ ทำแบบนี้ เป็นประจำมันจะ สามารถจัดการกับความเครียดความอยากความวิตกกังวลได้หมดเลย นะครับอันนี้มันเป็นวิธีที่ได้ผลมากๆนะครับอย่างไรก็ตามบางคนอาจจะมีวิธีพิเศษของตัวเองนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราใช้ grounding 5 4 3 2 1 เนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าฉันใช้แค่บางอย่างของมันได้ไหม เช่นเราใช้วิธีการจับได้ไหมจับอะไรสักอย่างเช่นเราจับของที่มันมีพื้นผิวสัมผัสหน่อยนะครับเช่นเหรียญโทรศัพท์มือถือแล้วพยายามจับแล้วพยายามบรรยายว่าไอ้นี่คืออะไรลักษณะของมันเป็นยังไงสามารถทำได้นะครับถ้าใครที่มีพลังของสมาธิสูงๆเนี่ยมันสามารถทำแบบนั้นได้นะแต่ถ้าสมาธิไม่สูงพอเนี่ยบางทีใช้5 4 3 2 1มันจะดีกว่า หรือบางคนถ้ามีสมาธิสูงจริงๆอาจจะใช้วิธีหนึ่งที่เรียกว่า cognitive grounding ก็ได้นะครับ cognitive grounding คืออะไรนะครับคือการใช้สมองเราในการคิดอะไรสักอย่างเช่น สะกดชื่อตัวเองแต่ถอยหลัง นะใช่ไหมครับ สะกดชื่อตัวเองถอยหลังหรือว่าเอา100แล้วลบด้วย7ไปเรื่อยๆ100ลบ7ได้93 93ลบ7ได้86 86ลบ7ได้79อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆอันนี้คือ cognitive grounding ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีสมาธิสูงคุณใช้วิธีนี้ได้แก้ไขได้ แน่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ข้อผิดพลาดบางอย่างเราต้องรู้ไว้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทำ grounding แล้วไม่สำเร็จ ข้อแรกนะครับ คือการทำ grounding ไม่ตรงเป้าหมายที่เมื่อกี้บอกไป เป้าหมายของเรานะครับไม่ใช่การลบความรู้สึกเมื่อกี้ออกไปให้หมดแต่มันเป็นการลดความรู้สึก แล้วก็สร้างการควบคุมตัวเองกลับมานะครับไม่ใช่การลบมันออกไปเลยนะเพราะว่าบางคนทำไม่ได้ความรู้สึกนั้นมันยังวนเวียนอยู่ในหัวนะครับแล้วมันไม่เหลือศูนย์ก็จะเครียด ยิ่งเครียดก็ยิ่งไม่หายครับดังนั้นขอให้เราคิดว่าเราเพียงแค่ลดความรู้สึกเหล่านั้นลงมา และอันที่2เราใช้วิธี grounding ช้าเกินไป เช่นเรารอจนเราตื่นตกใจเครียดเต็มที่แล้วเราค่อยไปทำอันนั้นอาจจะไม่ได้ผล นะครับเราต้องทำตั้งแต่เรามีอาการประมาณสัก 10-20% ยิ่งทำเร็วยิ่งดียิ่งได้ผล นะครับอันนี้เป็นข้อผิดพลาด2อย่างที่เราจำเป็นจะต้องทราบว่าทำยังไงให้ได้ผลนะครับ แล้วตอนนี้ก็คงมีคนถาม แล้วมันต้องทำยังไงต้องฝึกยังไง ฝึกบ่อยแค่ไหนถึงจะได้ผล ต้องบอกว่ายิ่งคุณฝึกมาก มันจะยิ่งได้ผลดีมากขึ้น เพราะมันเป็นการเตรียมตัวก่อนที่คุณจะไปเจอปัญหาจริงๆ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละวันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองฝึก grounding สักประมาณ 30 วินาที ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องถึง 1 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับทำ grounding เนี่ย 5 4 3 2 1 เนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวเอง 30 วิหรืออาจจะ 1 นาทีก็ได้นะครับทำวันละแค่นี้ก็พอ นะฮะ แล้วอันที่ 2 สมมุติว่าเราใช้ grounding ในช่วงเวลาที่เรามีปัญหาเราเครียดจริงๆ พอเราทำเสร็จทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามีช่วงเวลาหนึ่งเรียกว่า debriefing debriefing เนี่ยคืออะไร มันคือการย้อนคิดไปเลยว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเราจึงเครียดทำไมเราจึงวิตกกังวลทำไมเราจึงคิดวนไปวนมา มันเพราะอะไรมีอะไรเป็นตัวกระตุ้น แล้วที่เมื่อกี้เราทำ grounding เราว่ามันได้ผลดีแค่ไหน ครั้งต่อไปถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้ เราจะทำยังไงให้มันหายเร็วขึ้น เรามา debrief ตัวเอง ดูซิว่าตัวเองเนี่ยเมื่อกี้ เราทำยังไงนะครับ ให้คะแนนตัวเองแล้วต่อไปจะพัฒนาให้เก่งขึ้นได้ นะอันนี้คือวิธี grounding นะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณมีอาการพวกนี้ที่มันแก้ไขไม่ได้จริงเนี่ยการขอความช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่คุณไว้ใจ หรือจิตแพทย์นักจิตบำบัดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะต้องทำนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอายหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ สามารถปรึกษาได้นะครับ แล้วเขาก็มีสายด่วนสุขภาพจิต 1323 สามารถโทรไปปรึกษาได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเรามีความเครียดต่างๆ พวกนี้เราจะต้องแก้ไขอย่างอื่นด้วย ก็คือทำให้ชีวิตของเรามันดีครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายจนกระทั่งมันมีอยู่ช่วงนึงคือเราเหนื่อยเต็มที่หรือใกล้หมดแรงแต่เราพยายามฝืนเอาชนะมันให้ได้สักนิดหนึ่งไอ้ความรู้สึกนั้นแหละครับ ที่เราสามารถเอาชนะมันได้นิดนึงเหนื่อยสุดเต็มที่แล้วก็วิ่งต่อไปได้อีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเอาชนะความรู้สึกตรงนั้นได้บ่อยๆนะ สมองของเรามันจะต่อสู้กับความเครียดความวิตกความวนความอยากได้ดีขึ้น และสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น เพราะแม้ขนาดร่างกายตัวเองยังเต็มที่ขนาดนั้นเรายังเอาชนะมันได้เลย นี่ครับออกกำลังกาย อันที่ 2 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะถ้านอนไม่เพียงพอความเครียดมันยิ่งทำให้เราแย่ นะครับ กินอาหารกินให้อิ่ม แต่ว่าการกินมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียเมื่อกี้ที่เราเล่าไปได้นะ บางคนแบบชอบกินของหวานก็ลดลดมาลงมานะครับ วิธีลด ถ้าเรามีความอยากแบบนั้นใช้ grounding ครับ บางคนอยากจะเลิกบุหรี่แล้วมันอยากมากเลยใช้ grounding ช่วยได้เหมือนกัน นะครับ บางคน ก็มีความรู้สึก เฮ้ยของหวาน อะไรเงี้ยนะหรืออยากช้อปปิ้งออนไลน์ลองมา grounding ก่อนก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินผมบอกว่า ถ้าคุณอยากได้อะไรจริงๆ เช่นการซื้อของเนี่ย ให้คุณลองมองของนั้นไว้ดูดูดีๆ ลองคิดไปก่อนว่าคุณจะเอามันเพราะอะไรนะฮะและอย่าเพิ่งซื้อ ไปทำอะไรก่อนก็ได้นะแล้วกลับมาดูมันใหม่ พิจารณาใหม่ว่าคุณยังอยากซื้อมันหรือเปล่า ทำอย่างเงี้ย3รอบถ้าเกิดว่า3รอบแล้วคุณยังอยากซื้อมันนะครับแล้วมันมีประโยชน์กับคุณจริงๆซื้อเลยครับ3รอบแล้ว แต่ถ้ามันยังไม่ถึง3รอบอย่าเพิ่งทำนะฮะความเครียดยังสามารถจัดการได้กับมันอีกหนึ่งวิธีก็คือถ้าคุณเครียดวิตกกังวลคิดวนไปวนมาในหัวลองเขียนมันออกมาเขียนทุกอย่างลงสู่กระดาษมันจะทำให้คุณสามารถที่จะเห็นภาพทั้งหมดได้แล้วก็ช่วยด้วยว่าคุณสามารถใช้ความรู้ความคิดวิตกกังวลในสมองคุณเนี่ยประมวลผลเรียบเรียงออกมาให้มันเป็นหน้ากระดาษคุณจะได้เห็นปัญหาชัดๆแล้วเผลอๆไม่ต้องทำอะไรแก้ได้เลย นะครับ วันนี้ผมก็หวังว่าเรื่องของ grounding จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับลองเอาไปฝึกกันดูนะครับแค่วันละ30วินาทีก็พอนะครับคุณลองฝึกแค่ grounding 5 4 3 2 1 ก็ได้หรือคุณจะฝึกเรื่องของการหายใจเน้นเรื่องของการหายใจออกก็ได้นะครับหรือหายใจเข้า2จังหวะ แล้วหายใจออกยาวๆก็ได้แล้วก็ฝึกเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับเกร็งนับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยนะครับการทำแบบนี้จะทำให้คุณสามารถมีจิตแล้วก็สมาธิกับกล้ามเนื้อแต่ละมัดได้เป็นอย่างดีและอันนี้นอกเหนือจากช่วยเรื่องของความเครียดมันยังช่วยเรื่องของ mind muscle connection ในการออกกำลังกายซึ่งผมได้พูดบ่อยๆด้วยนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรที่สอบถามก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ